รัก
รักรักขอบคุณมากนะได้
รักนะครับ
มาวันนี้ฉันก็แอบ
เยวานน้องเด
ฉันก็แอบยินดีกับพวกเธอฉันก็แบบ เออฉันแบบเขาเปิดให้ฉันดูว่ายายหลี ถ้าแบบเจมบอลนะอะไรอย่างงี้ฉันแบบ
อุ้ยได้อีหลี
ฉันแบบ ยินดีฉันก็แบบ ยินดีกับน้องนะฉันก็รู้แต่คำว่าขอน้ำเลยค่ะ
ขอน้ำหน่อยครับ จำได้เสือเนี่ย
ขอให้พี่บุญอยู่น้ำสูเจ้าอยู่สวย
เออแล้วก็ล้ำบ่จบก่อนมันก็เมา
ไอ้นี่ผัว ยายหี
เออ
ไอ้นี่ผัวหลับหลับรวยรวย ไอ้นี่แฟนคลับหลับหลับรวยรวย ไอ้ถูกหวยลอตเตอรี่
สุขีมัน นะคู่สุคน
หมอลำกิน
จะรักพวกเธอจะรักพวกเธอ I love พวกเธอ
หมอลำกินเราหลาย
ไอเลิฟที่สุดรักครับ
รัก ขอให้ปังๆเหมือนกันนะครับ พี่สาว
ขอบคุณนะขอบคุณนะฉันก็ได้กำลังใจจากพวกเธอนี่แหละ
รัก รักนะหลานแม่ใหญ่ลวด
บารมีกับพวกเธอนี่แหละ
ลงบ่เป็นเขาได้เว้าล่ะ
อันบอ คือแม่ใหญ่ลวดนี่ก็เป็นย่าย
เออ
แล้วก็เป็นหลานแม่ใหญ่ลวด
โอ้ตี
อืม
ใช่พวกฉันเป็นพี่น้องกัน
แม่ใหญ่แล้วก็อยู่บ้านนี่ แมนเป็นพี่น้องกันได้นี่
เต้
แล้วบัดนี้นี่คือคือมักก็เลยเอาเรามาตอนที่เขามาพ้อกัน
อ่าอ่ามาล่ำกินเราหลาย
อืม แมน
พวกเราเป็นพี่กับน้องกันพวกเราเป็นพี่น้องกันที่บ้านมีครูวง
หากเด้อ ครับ แมน
ขอบคุณหมอลำเดือนัฉายดาวจรัสฟ้าโอ้
ร ก <laughs> หากเด้อ
ขอบคุณนะ
สู้ๆนะพี่สาว
รัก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 
ย้ายยีเกตมานี่กะกะฮัก
รักรักทั้งสองรักทั้งสอง
เอา มาหักกูเลยปะนี่
ฮะ
รักแล้วก็ยินดีมากๆแล้วก็ก็ยินดีมากๆแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่แบบ
ขอบคุณครับ
ไม่รู้อ่ะเห็นเห็นครั้งแรกที่เราแบบ อะไรนะงานวันเกิดอ่ะเนาะงานวันเกิดแล้วก็เดินสายอ่ะเพิ่งไปอุ้ยนี้อันเดินสายอ่ะเพิ่งไปไปไปเจอครั้งแรกใช่ไหมยายหญิงกับเจมบอล
ใช่ สิบสี่สิบสี่สิงหานะ ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่
ใช่
ไม่ติด
ไม่ติด
บล็อก บุ๊กไว้นะครับ บุญเฮียนแล้วก็บุญวันเกิด
อะไรทำเดี๋ยวก่อน
บอกรับกินเราไร
หูจักบ่บุ สิบสี่สิงหาเขาจ้างหูจักบ่
<laughs>
เขาบอกว่าบุกงานไว้วันที่สิบสี่สิงหาคันบ่มีงาน
ไม่อยู่ เอาสิบห้าเอาสิบห้า
สิบห้าเฮียอะไรเขาเกิดวันที่สิบสี่
สิบสี่ฉันไปสักคน
สิบสี่ฉันเป็นสกล
สกลก็ไม่ได้มาสิเขาเกิดวันที่สิบสี่แล้วเอาบุญบ้านวันที่สิบสี่
ไม่เรายอมเรายอมนะ
ไม่สิบห้า
ยอมเหรอ
ฉันไม่
อืม
ยอมเอาสิบห้าเหรอ
ยอมเพื่อคนนี้
เอาเจ้าภาพบอกว่ายอมเอาสิบห้าก็ได้พะนะ
ขอน้ำหน่อยครับ
ขอน้ำเลยครับ
เออ เออเอา
รักคนนี้
เออ
อืม
รักกันเลยพ่อรักเหรอ
ขอน้ำหน่อยครับ
ขอน้ำหน่อยครับ
ไม่มีใครเชื่อเลยว่าผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบแปดปี
<laughs>
เธอพูดสิเธอพูดมา
เออเธอพูดสิเธอพูดมาเธอ
เธอบีบปากเธอพูดมา
เธอเก่งมากเดินจ่าย
ขอน้ำหน่อยครับ
เออ เออบีบปากได้ โอเค
สู้ๆนะคนเก่ง
ปากคุณจะเป็นสารบาดอะไรสูง
เออ
ฉันก็รักพวกเธอเหมือนเดิมฉันรักที่สุดเลย
<laughs> รัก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 เหมือนกันสู้ๆนะ
พวกเธอที่สุดคือที่หนึ่ง
สู้สู้สู้